สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยใช้ปืนพ่นสีมาเป็นระยะเวลานานนะครับ อาจจะเจอปัญหาการพ่นสะดุดอยู่บ้างนะครับ ซึ่งปัญหาการพ่นสะดุดนั้นมักเกิดจากการมีลมรั่วในระบบครับ วันนี้ผมเลยจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาการพ่นสะดุดนั่นเองครับ หากตัวปืนมีการสะดุดเป็นจังหวะ แต่มีขนาดฝอยสเปรย์เท่าเดิมเหมือนในวิดีโอนี้นะครับ และมีลมอยู่ในถ้วยสี นั่นอาจหมายถึงเราขันหัวสีไม่แน่นนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ปัญหาได้โดยขันหัวสีให้มีความแน่นมากขึ้นครับ เพราะว่าลมที่เราใช้พ่นสีอาจมีการตีกลับเข้าไปในระบบทำให้สีที่พ่นออกมานั้นสะดุด และได้งานที่ไม่ดีตามที่ต้องการครับ แต่ถ้าหากปืนพ่นสีของเรานะครับ มีการพ่นที่กระพือเป็นอย่างมาก นั่นอาจหมายถึงแหวนแบ่งลมของเราเกิดความเสียหายนั่นเองครับ ความเสียหายของแหวนแบ่งลมเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอดประกอบที่ผิดวิธี การที่เราขันหัวสีแน่นจนเกินไป และการที่เรานำตัวปืนไปแช่ในทินเนอร์ครับ แหวนแบ่งลมนั้นสามารถทำการเปลี่ยนได้ครับ โดยเริ่มจากการถอดเข็มสี หัวสี และหัวลมออก จากนั้นเราจะเจอกับแหวนแบ่งลมครับ ซึ่งในการถอดแหวนแบ่งลมออก เราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์พิเศษที่จัดทำมาเพื่อถอดแหวนแบ่งลมเท่านั้น ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีบรรจุอยู่ในกล่องผลิตภัณฑ์ของลูกค้าที่ซื้อไปครับ ในด้านของข้อควรระวังในการเปลี่ยนแหวนแบ่งลมนะครับ แหวนแบ่งลมไม่สามารถใช้ซ้ำได้ครับ เราจึงควรมั่นใจก่อนว่าเรามีอะไหล่ของแหวนแบ่งลมพร้อมก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนครับ และระหว่างทำการเปลี่ยนแหวนแบ่งลมนะครับ ควรระวังไม่ให้ที่เปลี่ยนแหวนแบ่งลมไปขูดเข้ากับตัวปืนครับ ไม่งั้นจะทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวปืนตามมา ในด้านของการเปลี่ยนแหวนแบ่งลมนะครับ ตัวแหวนแบ่งลมจะมีตัวเดือยอยู่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งสามารถใส่ได้พอดีกับรูบนตัวปืน หลังจากวางเข้าที่แล้ว ให้ทำการกดแหวนแบ่งลมเข้าให้สุดครับ จากนั้นทำการประกอบหัวสี หัวลม และเข็มสีกลับเข้าที่เดิมได้เลยครับ หากต้องการซื้อแหวนแบ่งลม ที่เปลี่ยนแหวนแบ่งลม หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ตัวแทนจำหน่าย หรือบริษัท SS Advance Tech ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ